ษัทรู้ยัง
ทราบแล้วค่ะ
ของปัจจุบันเท่าไหร่
ปัจจุบัน สี่พัน ต่อเดือนค่ะ
สี่พันแล้วของใหม่อ่ะแล้วรู้ยังว่าขึ้นเพราะอะไร
ก็คือทราบแล้วก็คือต้องเรื่องการแยกขยะ เชิญค่ะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเชิญไปแล้วก็จะ
ไม่ฮะคืออย่างนี้
ไม่ไม่เอาตรงนี้
เนี่ยน่าจะเกินหนึ่งลูกบาศก์เมตร
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ทำให้ขยะของเราเนี่ยหน่วยละ แปดพัน บาท
เดี๋ยวฝ่ายรักษาจะลงมาให้คำแนะนำเพื่อจะได้ให้ครบวงจรการ
ก็คือว่าเอ่อจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเอ่อใน
ไม่เคยมีกันแล้วขอที่พูดถึงรักษา
ไม่มีครับ
ต้องมาที่นี่
ทุกคนไม่สามารถทานได้ครับ
อันนี้คุณปณีหนึ่ง
ถ่ายรูปไว้เป็นตัวอย่างทำเป็นโมเดลไว้
เราทำอ่ะ ดีนะเนี่ยทำเป็นโมเดลไว้เนี่ยแบบเนี้ย
ใช่ครับเพราะบางทีเรามีขยะ
ทิ้งถังไหน
อ่า
ใช่บางบางอันมันบางอันมันก้ำกึ่งอะครับ
อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย เป็นเป็นส้มขึ้นลาด้วย
ไม่รู้ขยะทั่วไปดีหรือว่าจะเอารีไซเคิล
อันนั้นเป็นขยะสดก่อนนะครับ มา อันนี้อันนี้จะเป็นพี่เต้ย เอ่อคือคือถ้าเรามีอย่างนี้ไว้อะตอนแรกเราสั่งทำแล้วมันแพงแล้วแพงเขาไม่มีงบเยอะ
เนี่ยทำก๊อป
ง่ายๆนะครับ เอาไม้สองอัน วางเพราะว่า
ช่วยลดภาระแม่บ้านได้ไหม
ตรวจสอบก่อนที่จะเอาลงไปที่
ขยะเทน้ำออกจากแก้วก่อนไม่งั้นมันก็รั่ว ก็เป็นทาง
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความใส่ใจของเราด้วยใช่ไหม
ครับ
พอทำจนชินก็จะสบาย
ก็ทำ
ราคาเป็น อันนี้วินของเราค่ะเข้าโครงการ
เราก็รายงานแล้ว
เอ ไอ ของดินแดงมีทั้งหมด สามจุดครับแต่ว่า
เพราะฉะนั้น อยู่ให้เป็นตามนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะหลุดหมด อายุความสองปี
เป็นขับเสื้อวิน ค่ะแขนยาววันหนึ่งคือแขนยาวด้วยนะ ไม่ใช่แค่วันนี้นะคะต้องไปป้าย อย่าไปกับขี่นะไปกับขี่ไม่ไม่ขาดต่อนะ เออ อ่าเอ๊ะยังยังไม่หมดอายุทั้งสองคนนะคะฝากฝากดูด้วย ที่ส่งให้ถูกคนหรือเปล่า อ่ะเจนมีใบมีบัตร นะห้ามให้เอาเสื้อเนี่ยให้ใครเช่านะ เน้นย้ำ